สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วครับกับ Fishing Trip นะครับวันนี้ Fishing Trip จะพาไปตกปลา นะครับ พาไปตก หมายแบบ หมายลักเรียบท่านผู้ชม หมายเดิม สะพานใน RPC นะครับ เข้าง่ายดี <laughs> ไม่ต้องไปสรรหา อะไรใหม่ๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เวลาเราน้อยนะท่านผู้ชม เวลาเราน้อยเราก็ต้อง เอาหมายที่ เราคุ้นเคยไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเวลาเยอะๆโอกาสมีเดี๋ยวค่อยสรรหาหมายใหม่นะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เรา ขับรถไปที่หมายก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ครับคุณผู้ชมก็เนี่ยนะถึงหมาย เอาเรือลงแล้ว ตอนนี้เอาเรือลงนะครับน้ำเรียบเป็นกระจกเลยท่านผู้ชม หน้ามรสุมครับช่วงลักเรียบนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสะพานนู้นสะพานสั้นหมายหากินเรา นะครับวันนี้มาสองลำกับเพื่อน อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลากเรือไปนู่นก่อน พร้อมท่านผู้ชมนะครับดูคลื่นข้างหลังพอไปได้นะครับ กล้องวันนี้ก็จะเป็นกล้องมุมหลังแหละวันนี้เปลี่ยนมุมมั่ง <laughs> เล่นมุมหน้าอย่างเดียวก็ไม่ไหวเนาะเราก็เล่นมุมหลังมั่ง ให้ดูฝั่งนี้ครับคลื่นดูซิว่าเราจะรอดหรือจะร่วงนะท่านผู้ชมฝนก็กำลังจะตกอีกแล้ว ฝนจะตกอีกรอบแล้วเมื่อคืนฝนตกหนักครับมันก็เลย เรียบแบบนี้นะครับมันอับลมหน่อยนึงนะ อ่ะเดี๋ยวรอจังหวะเอาเรือลงเดี๋ยวเราค่อย มาว่ากันเนาะ ไปกันครับคุณผู้ชม ผมก็ลืม ผมก็ นะครับที่เคยบอกว่าถ้าคลื่นแบบเนี้ยใจเย็นๆเลยรอก่อนถ้าขึ้นหัวขาวนะครับ แบบเนี้ยขึ้นหัวขาว รอก่อนได้ ลากเรือจะกระชุกกลัวเลย อีกชุดหนึ่งรอก่อนนะครับ อีกชุดหนึ่งรอก่อน จบคันหลังเลย โอ้โหแรงวะ เก็บไม่ปลายมึงอะ มีสองก้อน หลังไม่ออกได้เลย ขนาน ได้อยู่ ไปครับ ถ้า ขึ้นมาเราต้อง รีบเอาหัวเรือให้โต้คลื่นให้ได้นะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเชื่อมเรือกับเพื่อนก่อนนะครับ เชื่อมเรือกับเพื่อนก่อน ให้มันลาก เนาะแล้วเราค่อย มาถ่ายต่อเนาะ ไม่ได้เคลียร์ memory ท่านผู้ชม mem จะเต็ม <laughs> เอาแล้วท่านผู้ชม ของแบงค์ งัดมันขึ้นมาเพื่อน งัดมันขึ้นมาเพื่อน หมดละ
ขอละ3-4 ทีแล้วขอละ
เอานี้ไปก่อนเอาดีเต็มหน้าโอเคเก็บ
ขอละ
ปลาก่อน
ขอละ
โอ้ยก
ขอละ
ว่าจะหาไซส์แบบว่า ใหญ่ๆขึ้นมาแบบนี้ได้ท่านผู้ชม ทุลักทุเลมากเลย เอาโอเค เอาใหม่อีกรอบนึง <laughs> คุณผู้ชม กดถ่ายไปด่าน ปลาตัวแรกของไมโครจิกเรามาแล้วเป็นเก๋าป๊อตนะครับ นะเอาเก๋าอันนี้เรา ถือเป็นปลาตัวแรกเราจะเก็บเป็นเฉลยไว้ก่อน นะครับ เก็บเป็นเฉลยไว้ก่อนเดี๋ยว อุปกรณ์การจับเฉลยเรา <laughs> กระบุง มันคือกระบุงครับผม อุปกรณ์การจับเฉลย ครับ จะได้อยู่แล้วเนี่ย ตัวแบบ ไม่น่าเสีย ไปครับ ต่อเนื่องครับเผื่อเจออังเกยเนาะ แบบทีละนิดทีละหน่อย เหยื่อ15 กรัมนะครับ ไมโครจิก15 กรัม พอน้ำกำลังขึ้นนะครับมันถึงกัด ขามือ ขามือ ขามือน่าจะเป็นกอป๊อตเหมือนเดิมท่านผู้ชม ฝูงกอป๊อตถล่ม เอาแค่นี้แหละ ตัวใหญ่กินหญ้า จริงๆเก็บกอป๊อตเนี่ยผมเก็บเป็นเฉลยนะท่านผู้ชม เก็บไว้เป็นเฉลยมาหลายตัวแล้วเนี่ย หาตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวลองหาตัวใหญ่ๆ ข้างในน่าจะมี หรือเปล่า เดี๋ยวส่องเข้าไปลึกๆน้ำมันต่ำนะท่านผู้ชม เมื่อกี้ถึงพื้นกัดปั๊บเลย อะไร อ๋อ อ่ะ ช่วงสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม ไม่ค่อยได้ปลาไม่ค่อยได้ถ่ายเลย นะ มันหาปลาไม่เจอท่านผู้ชม นะครับ <laughs> อังเกยก็ไม่เจอท่านผู้ชม แปลกมากครับ หัวน้ำขึ้นสวยนะ แต่พอสักระยะแล้วแบบน้ำจะแรง โดนแล้วครับ โดนแล้วปลาอะไรไม่รู้ อุ้ย อังเกย อังเกยมาแล้วตัวแรก จะหากินตัวเท่านี้หรือ ไม่รู้ครับเอาไว้ก่อน อังเกยอยู่ ฮะ วาสนากินแต่ปลาเล็กนี่เหรอวะ
ไอ้ตัวจะต้องมาปล่อยไม่หมด
ไอ้ตัวโตน่ะปล่อยหมด หลุมน่าจะอยู่โน่น ตัวมันไม่โต มาโซนนี้ครับเอาใหม่ อีกรอบอีกรอบ ไม่มีฝูงครับ เอาแล้วคุณผู้ชม โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ย โอ้ย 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 นี่เรียบร้อยตัวที่สอง ฮะ อะไรนะ เกยครับ อังเกยครับ ครับคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผลงานก็ที่เห็นในคลิปเลยนะ ปลาไม่เดือดวันนี้นะครับใต้สะพาน RBC ปลาไม่เดือดเท่าไหร่วันนี้ มี ใหญ่ๆหนักๆมีนะครับแต่เอาตัวไม่ได้กันเอง นะ โอกาสพอมันผ่านไปแล้วมันก็ หายไปดังกระสายลม <laughs> ก็มี มาบวกเพิ่มช่วงบ่ายก่อนจะกลับเนาะอังเกย2ตัวนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่คลิปนี้ ไปแล้วครับ มาครับคุณผู้ชม เตรียมขึ้นฝั่งเตรียมขึ้นฝั่ง น้ำไม่ลึกหรอกแต่คลื่นใหญ่ อีกดอกนึง อีกดอกนึง